ลำพูนครับไปดูความชื่นมื่นแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของพรรคประชาชนปักธงได้สำเร็จ
คุณธนาธรบอกว่าไงนะสัมภาษณ์รายการพี่บอกว่านี่ไม่ได้แพ้
ครับ
ไม่แพ้แต่ว่ายังไม่ได้
ก็ไม่แพ้
เขาเรียกอะไรตามเป้า
ครับ
แต่ถ้าอาจารย์ปิยบุตรก็บอกว่าถ้าส่ง17ได้1มันก็คือพ่ายแพ้แหละ <laughs> มันแล้วแต่คนมองอะเนาะ
ได้ไม่เกินครึ่งใช่อยู่ที่ว่าจะมองมุมไหนเหมือนเมื่อวานเราสัมภาษณ์อาจารย์พิชัย
สำเร็จน้อย
สำเร็จนะแต่สำเร็จน้อยไปหน่อย <laughs> ครับผมแล้วแต่คำพูดจริงๆนะอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไปกันที่หัวหน้าเท้งครับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับในฐานะหัวหน้าของพรรคประชาชนเมื่อวานนี้ก็นำทีมคุณเฮงวีระเดชผู้พิสิทธิ์ว่าที่นายกอบจ.ลำพูนนะครับแล้วก็บรรดา
ดูชื่อรถสิ
ผลไม้เฮงเฮงเฮงเอ๊ะเหมือนชื่อซีรีส์มาก่อนนะครับลงพื้นที่ครับรถแห่ขอบคุณประชาชนจังหวัดลำพูนตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็จะเห็นว่าช่วงหนึ่งทุกคนจะใส่ชุดสีขาวเพราะว่าไปไหว้พระธาตุหริภุญชัยและก็อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีโดยคุณเท้งณัฐพลเนี่ยบอกว่ารู้สึกดีและขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวลำพูนที่ให้ความไว้วางใจพรรคประชาชนได้ชนะเลือกตั้งวันนี้เราจะมาส่งต่อความมุ่งมั่นตั้งใจหลังจากนี้เราพร้อมที่จะพัฒนาจังหวัดลำพูนเราจะวางแผนร่วมงานกันตั้งแต่วันแรกถึงแม้กกต.จะยังไม่รับรองตำแหน่งนะครับเราก็วางแผนแล้วจังหวัดลำพูนเนี่ยเท่าที่ดูก็มีปัญหาหลายเรื่องเช่นไฟป่าน้ำกัดเซาะตลิ่งการพัฒนาสวนสาธารณะของจังหวัดนอกจากนี้ยังมีหลายจุดที่อยู่นอกรัศมีของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือว่ารพสต.คุณเท้งบอกเลยว่าเรื่องหลักก็คือการกระจายอำนาจท้องถิ่นต้องมีอิสระของตนเองเชื่อว่าทีมงานพรรคประชาชนพร้อมทำงานกับทุกฝ่ายทางเราไม่ติดขัดอะไรส่วนฝั่งตรงข้ามเชื่อว่าหากมีปัญหาเราก็สามารถประสานหรือพูดคุยกันได้เพราะก็ต้องทำงานกับบรรดาสมาชิกอบจ.ด้วยนะครับส่วนที่มีคนทวงถามเรื่องนโยบายน้ำประปาดื่มได้เรื่องนี้คุณเท้งบอกว่าเรียนตามข้อเท็จจริงนะน้ำประปาดื่มได้อยู่ในระดับการบริหารของเทศบาลเป็นหน้าที่ที่เราต้องประสานและอบจ.สามารถให้เงินอุดหนุนสมทบได้เราก็มีนักนโยบายที่เคยทำน้ำประปาดื่มได้สำเร็จมาแล้วหลายพื้นที่ภายในช่วง 1-2 เดือนนี้จะนำทีมงานจากพรรคประชาชนรวมถึงองค์ความรู้จากคณะก้าวหน้าพาลงมาที่จังหวัดลำพูนเลยมาดูเรื่องนี้โดยเฉพาะครับ
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนที่มอบความไว้วางใจให้กับนายกเฮงและก็ทีมสจของพรรคประชาชนทั้ง 15 เขตนะครับก็ได้เข้ามา 109,000 กว่าคะแนนนะครับก็วันนี้นอกจากมาส่งต่อคำขอบคุณแล้วก็จะมาส่งต่อความมุ่งมั่นตั้งใจว่า 4 ปีต่อจากนี้เราพร้อมที่จะพัฒนาจังหวัดลำพูนและวันนี้วันแรกเลยเนี่ยนอกจากที่มาสักการะนะครับที่วัดพระธาตุหริภุญชัยแล้วก็มาที่ อนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวี ก็เดี๋ยวจะเสร็จจากการแห่ก็จะเป็นประชุมทีมกันนะเพื่อที่จะมาวางแผนการทำงานร่วมกันตั้งแต่วันแรกนะครับถึงแม้ยังไม่ได้รับรองตำแหน่งก็พร้อมทำงานทันทีครับ
นี่ค่ะก็ลงพื้นที่ไปขึ้นรถแห่แล้วก็ประกาศว่าจะทำงานตั้งแต่วันแรกเลยนะคะทีนี้ขอเพิ่มนิดนึงนะคะเมื่อวานนี้อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยมาในรายการคมชัดลึกให้สัมภาษณ์กับคุณจอร์จด้วยก็บอกว่าคือ น่าสนใจมากสำหรับจังหวัดลำพูนนะคะ หลังจากนี้เนี่ยคือมันเป็นบทพิสูจน์เหมือนกันเลยว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะสามารถคือที่ผ่านมาจะขอโอกาสเข้ามาบริหารในส่วนราชการใช่ไหมคะพอได้โอกาสมาแล้วเนี่ยคือต้องทำให้โดดเด่นให้ได้ต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ได้
ครับ
ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วยิ่งมันใกล้เชียงใหม่ด้วย คนอาจจะเปรียบเทียบหรือว่า
มันจะเห็นชัด
คนเห็นชัดจริง ๆ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ถ้ามันชัดเจนขนาดนั้นถ้าทำได้นะ